เช็คดวงความรักนะคะสำหรับใครที่กำลัง เริ่มคบหาดูใจกันนะคะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขา มาแบบไหน เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะ คน เช็คดวงคนที่กำลังเข้ามา คบหาดูใจเนาะนะคะ คนใหม่นี้ที่กำลังเข้ามานี้จริงใจหรือเปล่านะคะ อ่ะ คุณเป็นคนที่มีใครก็อยากจะเข้าหา เพราะว่าบุคลิกคุณเป็นคนที่ อบอุ่นมากๆนะคะ ใครอยู่ด้วยแล้วก็ รู้สึกว่านะคะ มีความสุขที่ได้คุยกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ จิตใจดีทุกคนก็อยากจะเข้าหา โอเคค่ะ พลังงานใบที่2คนที่เข้ามาหาคุณนี้นะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นได้นะ เป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่นะคะ บุคลิกอบอุ่นไม่ต่างจากคุณเลยนะคะ ตัวเขาเองก็เป็นคนจิตใจดี แสดงว่าพลังงานคนใหม่ที่เข้ามานี้นะคะ เชื่อถือได้นะ อ่ะแต่ความรักครั้งนี้นะคะ มันมีลับลมคมในอยู่นะ ดูภายนอกอาจจะดูอบอุ่นนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนอยู่นะ เพราะฉะนั้นพอดาวขอเพิ่มอีก2ใบนะ ว่าเขาจริงใจหรือไก่กาคนใหม่คนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่นะคะ ดูบุคลิกภายนอกเหมือนคนที่อบอุ่น เชื่อถือได้ แต่พอใบที่3บอกมาว่าเขาเป็นคนที่ลึกลับเข้าถึงยากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นขอพลังงานอีก2ใบนะคะ เพื่อความชัดเจนนะ ว่าคนที่เข้ามาคบหาดูใจคุณคนใหม่เนี่ย จริงใจหรือไก่กา โอ้โหนะคะ เขามีความลับนะเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่มีความลับนะคะ อีกไม่นานนะคะ คุณจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขานะ ตัวเขาเองนะคะ ก็เป็นคนที่ มีความลับเก็บซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในตัวเช่นกัน รวมทั้งตัวเขาเองก็อาจจะเจออะไรมามากมาย ทำให้เขาก็หวาดระแวงคุณเช่นกันนะ เขาก็ไม่ไว้ใจคุณนะคะ คุณก็ไม่ไว้ใจเขา นะคะ แต่คุณก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนเป็นพี่นะคะ พร้อมที่จะเป็นมิตรที่ดีกับเขาถึงจะไม่ใช่ในฐานะแฟนก็ตามนะ คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย เพราะว่าคุณเป็นคนที่นะคะ จิตใจดีนั่นเองเนาะนะคะ มาดูใบสรุปแล้วคนใหม่ที่เข้ามานี้นะคะ จริงใจหรือไก่กา โอ้โหค่ะ สรุปแล้วนะคะ คนที่เข้ามานี้นะคะ เชื่อถือได้ 100% นะคะ บุคลิกเป็นคนที่อบอุ่น น่าเชื่อถือ แต่ อะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้เนี่ยนะคะ เพราะเขาก็น่าจะเคยโดนหลอกมาเหมือนกันนะคะ เขาก็เลยระวังตัวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะเป็นแฟนที่ดีของคุณนะ คนใหม่ที่เข้ามาคนนี้เชื่อถือได้นะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องคุณได้ด้วยเช่นกันนะ แต่ว่าขอให้ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์สำหรับคุณกับเขาแล้วกันนะ แต่ไพ่หมอดาวบอกว่าคนใหม่ที่เข้ามานี้รับรองว่านะคะ เขาจริงใจกับคุณ 100% แต่ที่เขาอีโก้หรือว่าทำตัวลึกลับ เพราะว่าเขาก็ ไม่ไว้ใจคุณด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานของเขาด้วยโปรไฟล์ดีนะ รับรองว่านะคะ เขาเป็นคนที่เหมาะสมกับคุณแน่นอนนะคะ คุณก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ ส่วนเขาก็เป็นคนที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็เชื่อถือได้นะคะ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะ แต่ที่เขาทำตัวลึกลับอยู่เนี่ย เพราะว่าเขาก็ยังไม่ไว้ใจคุณนั่นเองนะคะ ขอให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ขอให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยค่ะ จง เข้าใจกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนที่ดีของกันและกันค่ะ